น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ บุญตักบาตร อานิสงส์ที่อาจคาดไม่ถึง และการใส่บาตรลดกรรม โดยหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ บุญใส่บาตร อานิสงส์ที่อาจคาดไม่ถึง และการใส่บาตรลดกรรม ภาพของพระสงฆ์ สามเณร ผู้สงบเรียบร้อย ออกเดินเรียงรายบิณฑบาตในยามเช้า ซึ่งสีของจีวร และความงดงามของจริยวัตรพระสงฆ์ไทย ที่ได้รับการยอมรับจากชาวพุทธทั่วโลก ว่ามีความอุดมด้วยปฏิปทาอันน่าเลื่อมใสที่สุด ยังคงสง่างามและศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ เมื่อกระทบแสงทองของดวงอาทิตย์ที่ฉายแสงสุกประกายในยามเช้า การตักบาตรนั้นเป็นการทำบุญที่ชาวพุทธทั่วไปรู้จัก และปฏิบัติมากกว่าการทำบุญประเภทอื่นๆ การตักบาตรนั้นยังถือว่าเป็นการทำบุญประจำวันของชาวพุทธ และชาวพุทธไทยเชื่อว่าการออกบิณฑบาตของพระสงฆ์เป็นการช่วยโปรดสัตว์ที่อยู่ในอบายภูมิ เช่น เปรตวิสัย ให้ได้รับส่วนบุญ ด้วยเหตุผลทางจริยธรรม ในการทำบุญตักบาตรพระในยามเช้า มีคุณประโยชน์ของการใส่บาตรในตอนเช้า มีมากมายหลายประการด้วยกัน คือ 1. การใส่บาตรทุกวันย่อมได้รับอานิสงส์ 5 ประการ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ได้แก่ ข้อ 1 เป็นที่รักของผู้คนทั้งหลาย ข้อ 2 คนดีมีปัญญาย่อมชอบคบค้าสมาคมด้วย ข้อ 3 มีชื่อเสียงที่ดีงาม ข้อ 4 เป็นผู้ไม่ห่างไกลธรรม และข้อ 5 เมื่อตายแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ 2. การใส่บาตรทุกวันทำให้จิตใจเกาะอยู่กับความดี เป็นการฝึกจิตให้คลุกเคล้าอยู่กับกุศล ซึ่งเป็นทางแห่งความเจริญ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรับรองว่า ผู้ฝึกจิตดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ เพราะเมื่อตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่จะนึกถึง คือจะหาอะไรใส่บาตรดี ซึ่งจุดนี้ก็เรียกว่าเป็นสังฆานุสติ เพราะนึกถึงพระสงฆ์และจาคานุสติ เพราะนึกถึงสิ่งที่จะนำไปใส่บาตรพระ ถือเป็นบุญการเจริญพระกรรมฐานถึงสองกองด้วยกัน 3. เป็นการลดความตระหนี่ บรรเทาความเห็นแก่ตัว สร้างใจให้เป็นสุข และสร้างสังคมให้ร่มเย็น เพราะเป้าหมายหลักของการให้ทานที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ คือเพื่อกำจัดความตระหนี่ มุ่งสู่ความดีและความเสียสละ 4. เป็นการต่อบุญต่อลาภให้แก่ตนเอง เพราะการใส่บาตรเป็นการเสริมทานบารมีโดยตรง เป็นการสร้างทางแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย และความคล่องตัวในโลก ยิ่งทำทุกวัน กุศลยิ่งส่งผลอย่างต่อเนื่อง จนสามารถหลีกพ้นความยากจนได้อย่างถาวร 5. เพื่อการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว อันเป็นการแสดงถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ 6. เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของเราเอาไว้ เพื่อความงดงามและมีเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ 7. เป็นแบบอย่างการส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ลูกหลานมีแบบอย่างในการทำความดีสืบต่อไป เพราะถ้าคนเป็นพ่อแม่ไม่ทำตัวอย่างไว้ ลูกหลานก็ไม่มีตัวอย่างดู ต่อไปคนรุ่นใหม่ก็จะไม่กล้าทำ แล้ววัฒนธรรมที่ดีงามของเราก็จะสูญสลายไปในที่สุด 8. เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เพราะพระสงฆ์สามเณรต้องอยู่ด้วยการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ถ้าไม่มีใครใส่บาตรก็ไม่มีอาหาร เมื่อไม่มีอาหารย่อมไม่อาจดำรงชีพอยู่ได้ แล้วพุทธศาสนาก็อาจจะสิ้นสุดในยุคปัจจุบัน 9. การใส่บาตรเป็นการสร้างความปรองดองให้กับชาวพุทธ เป็นการหยุดวิกฤตความศรัทธา เพราะถ้าชาวพุทธทุกบ้านพร้อมเพรียงกันใส่บาตร จะเกิดเป็นพลังแห่งความสามัคคีขึ้น ซึ่งพลังนี้จะช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสงบสุข ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสามัคคีของหมู่คณะย่อมทำให้เกิดสุข ทำให้ชาวพุทธมีความเข้มแข็ง และสามารถจะสร้างกรอบอันดีงามให้แก่ภิกษุสามเณรทั้งหลาย ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางได้ ประโยชน์ 9 ประการของการใส่บาตรนี้ นับเป็นคุณอนันต์ เป็นลาภมหันต์ของชาวพุทธที่สามารถสร้างเสริมใส่ตัวได้ทุกวัน เมื่อการใส่บาตรมีคุณค่าถึงเพียงนี้แล้ว เราในฐานะชาวพุทธยอมปล่อยให้เสียประโยชน์และความสุขในส่วนนี้ไปเปล่าๆเชียวหรือ สำหรับบุคคลที่ไม่มีเวลาไปทำบุญ ไม่มีเวลาใส่บาตร ทำงานก็หนัก นอนก็ดึก ตื่นก็สาย วันนี้เรามีวิธีง่ายๆ ที่อาจจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นได้ โดยเฉพาะคนที่ตื่นไม่ทันใส่บาตรตอนเช้า อันดับแรกให้หาบาตรเล็กๆ ถ้วยเล็กๆ หรือกระปุกออมสินมาวางไว้ที่หิ้งพระ หรือบริเวณที่สะดวก จากนั้นตอนเช้าก่อนจะไปทำงาน ให้หยอดเงินใส่บาตร พร้อมกับนึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วอธิษฐานในใจว่า ขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นพยานบุญของลูก ให้บอกชื่อและนามสกุล ที่ได้นำปัจจัยที่หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน หรือจากสัมมาอาชีพ หรือได้มาโดยเสน่หา หรืออาจพูดแค่ว่าได้ทรัพย์มาอย่างไรก็ได้ ขอใส่บาตรนี้ถวายเป็นสังฆทาน ด้วยอานิสงส์นี้ ขอให้เรื่องที่ลูกติดขัดอยู่ พูดเรื่องที่ติดขัด คลี่คลายลงอย่างฉับพลัน และต่อแต่นี้ไป ขอให้เกิดความคล่องตัวในทุกๆด้านด้วยเทอญ จากนั้นก็ให้อุทิศบุญสลับเวียนกันไป ดังนี้ วันที่ 1 อุทิศให้ตัวเราและสังขารของเราเอง วันที่ 2 ให้พ่อเกิดแม่เกิดในทุกภพทุกชาติ วันที่ 3 อุทิศให้ญาติทั้ง 31 ภพภูมิ วันที่ 4 ให้เทพเทวดาที่รักษาตัว วันที่ 5 อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่ส่งผลอยู่ขณะนี้ และที่กำลังจะมาถึง วันที่ 6 ให้ครูบาอาจารย์ วันที่ 7 อุทิศให้พระภูมิเจ้าที่ ที่บ้านและที่ทำงาน เงินที่นำใส่บาตรเล็กๆ วันละ 5 บาท 10 บาท หรือ 100 บาทนั้น ตามแต่ฐานะของเรา มีมากทำมาก มีน้อยทำน้อย พอเงินเริ่มเต็ม ให้นำเงินไปสร้างกุศลในด้านต่างๆ เช่น กองทุนการศึกษาพระ เลี้ยงภัตตาหารพระ หรือกองทุนเพื่อพระสงฆ์ที่เจ็บป่วยอาพาธ เมื่อทำไปสักระยะก็จะรู้สึกเองว่าทรัพย์คล่องขึ้น ที่สำคัญอย่าลืมอยู่ในศีล และหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ เจริญสติด้วยนะคะ หลวงพ่อจรัญท่านแนะเคล็ดลับใส่บาตรให้ถูกวิธีแก้กรรมได้ การตักบาตรเป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระภิกษุจะถือบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหารหรือทานอื่นๆ ตามหมู่บ้านในเวลาเช้า ผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำของทำทานต่างๆ เช่น ข้าว อาหารแห้ง มาถวายพระ ประเพณีนี้ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศล และถือว่าเป็นการแผ่ส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้นจะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วย หลวงพ่อจรัญท่านแนะนำว่าก่อนใส่บาตรให้จุดธูปสามดอกกลางแจ้ง ขอขมากรรม โดยตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอขมากรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวร ศัตรูหมู่มาร หมู่พาล ทุกภพทุกชาติ ขอให้อโหสิกรรมให้ขาดจากกัน หลังใส่บาตรเสร็จทุกครั้ง ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า กุศลที่ลูกได้ทำแล้ว ขอถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอให้ทุกพระองค์นำส่งบุญให้ข้าพเจ้า มีเดช มีปัญญา โภคะ ขอให้สมหวัง สมปรารถนาทุกเรื่อง ขอให้มีบุญบารมีเต็มขั้น เกิดสภาวะธรรมตามบุญวาสนาที่ได้ทำมา จากทุกภพทุกชาติโดยเร็วเทอญ และขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ ศัตรูหมู่มารทุกภพทุกชาติ ขอให้อโหสิกรรม ขอให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้เถิด ขอให้อุปถัมภ์ค้ำจุนข้าพเจ้า ถ้าทำบุญด้วยข้าวสารเป็นกระสอบ หรือถมทราย ดิน ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวย เหมือนเมล็ดข้าวสาร เม็ดทราย ดิน เจ้ากรรมนายเวรตามเมล็ดข้าวสาร ตามเมล็ดทราย ดิน ขอให้ได้รับ และขอให้อโหสิกรรม หลุดขาดจากกัน ณ บัดนี้เดี๋ยวนี้เถิด ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พบแต่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู กรณีที่ดวงตกมาก ขอให้แผ่บุญให้ตนเองมากๆ บางท่านก็แผ่ให้ผู้อื่น จนลืมให้ตัวเอง ตัวเราเองต้องมีบุญบารมีแก่กล้าจริงๆ จึงจะช่วย และให้ผู้อื่นได้ ควรสวดอิติปิโสเลยอายุหนึ่งจบ มีเวลาขอให้ไปปฏิบัติธรรม ฝึกวิปัสสนาด้วย จะเกิดผลเร็ว โทสะจะน้อยลง ควรแผ่เมตตาให้มากๆ วันละ 10 ถึง 30 ครั้ง การแผ่เมตตาที่ได้ผลนั้น หลวงพ่อจรัญท่านแนะนำว่า ถ้าจะกรวดน้ำต้องกรวดน้ำลงดินทุกครั้ง วันละ 100 ครั้ง เจ้ากรรมนายเวรจะหายไป 100 เท่า 100 วิญญาณ หรือใช้สมาธิกำหนดอธิษฐานจิตด้วยความตั้งใจ ประกอบด้วยความมีสติ และสัมปชัญญะ แผ่เมตตาออกจากลิ้นปี่ แล้วอุทิศส่วนกุศล จากจักระหก หรือบริเวณตาที่สาม ที่กลางหน้าผาก ต่ำลงเล็กน้อย จะได้ผลมากขึ้น อุทิศบุญใช้กับผู้ตาย นำส่งบุญใช้กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ถวายบุญกุศลใช้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แก้กรรมให้ตนเองได้ผลดีเร็วขึ้น วิบากกรรมของแต่ละคนนั้นล้วนแตกต่างกันไป บางคนป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนตกงานบ่อย บางคนลำบากมาก หากินไม่คล่อง บางคนลูกเกเร วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกัน แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวัง หนทางในการบรรเทาวิบากกรรมนั้นมี ซึ่งอาจทำได้หลายวิธีดังต่อไปนี้ เวลาที่เราทำบุญหรือทำความดีทุกครั้ง นอกจากบุญที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่น การใส่บาตร การถือศีล แล้วการพูดคุยที่ช่วยให้ผู้อื่นสบายใจ การสนทนาธรรม การให้ธรรมทาน การร่วมบริจาคหนังสือธรรมะ ชี้แนะแนวทาง แก้ไขปัญหาชีวิตให้กับผู้สิ้นหวัง การทำความสะอาดห้องพระ การถวายน้ำเปล่าเพียงหนึ่งแก้วให้กับหิ้งพระพุทธ การร่วมอนุโมทนาในการทำความดีของผู้อื่น โดยการใช้จิตน้อมไปทางบุญกุศล การกวาดใบไม้ ทำสวน ทำความสะอาดห้องน้ำ หรือของส่วนรวม การดูแลคนแก่ เด็ก การที่เรามีจิตใจดี หรือตั้งใจดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศล และเป็นบุญทั้งสิ้น ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวตามนี้ ข้าพเจ้าบอกชื่อและนามสกุล เกิดวันที่เท่านี้ วันนี้ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพ องค์พรหม ที่ปกปักรักษากายสังขารวิญญาณลูกอยู่ วันนี้ลูกตั้งจิตถวาย ให้บอกบุญที่ทำ เช่น ใส่บาตร ถือศีล หรือว่าสวดมนต์ ลูกขอถวายบุญนี้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นำส่งบุญให้ลูก ทั้งการงาน การเงิน และความรัก ให้ลูกมีเดช มีปัญญา โภคะ ความสมบูรณ์ ทุกภพทุกชาติ และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมา ทุกผู้ทุกคน ศัตรูหมู่มารหรือหมู่พาล คือมนุษย์ เช่น บริวาร ญาติมิตร คนรับใช้ สามี บุตรธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้ รับแล้วขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้ บัดนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญบารมีสูงขึ้น สูงขึ้นเต็มขั้น เพื่อช่วยสังคมให้สูงขึ้น และสร้างคนให้เป็นพระต่อไป และให้เกิดปัญญาทางธรรม สมบูรณ์พูนผลทุกอย่าง ด้วยบุญที่ทำนี้เถิด สาธุ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ